เจ็ดร้อยท่านแล้ว เออ
มา
เสียงอะไร
ไม่รู้
เสียงประตูไม่ได้ยินเหรอเมื่อกี้ เนี่ยประตูเนี่ย
พี่สวงแล้ว
จริงๆเมื่อกี้ได้ยินปะล่ะ
ไม่ได้ยิน
เอาทุกคนได้ยินปะประตูเมื่อกี้
มีใครได้ยินบ้างครับ
ได้ยิน
อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับนะกราบสวัสดีนะครับนะวันนี้เวลาเดิม
นั่งก่อนแป๊บนึง
สามทุ่มตรงนะครับนะมัดรวมนะครับผมนะ
เดี๋ยวกดแชร์แป๊บนึง
อ่ะแชร์ให้เรียบร้อยก่อน
อ่ะพูดเลย
วันนี้นะครับนะเราอยู่กันที่อพาร์ตเมนต์ สิบชั้นนะครับนะเป็นหอนักศึกษาเก่านะครับนะประวัติสถานที่อย่างนี้นะครับนะเคยมีนักศึกษา ขึ้นน่าจะเกิดอาการอกหักแฟนทิ้งคิดสั้นขึ้นไปชั้นด่านฟ้าชั้นสิบแล้วกระโดด ลงมาจากชั้นสิบลงมาชั้นล่างคอหักตาย ดับอนาถในสถานที่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนแล้วหลังจากเหตุการณ์ที่เธอเสียอันนี้เห็นไหมนะบีไฟเห็นไหมเนี่ย
เห็น
เห็นนะ
อืม
แล้วหลังจากเหตุการณ์ที่เธอเสีย หลังจากนั้นคนในหอพักก็จะพบเจอกับวิญญาณแล้วเสียง กรีดร้องตอนเธอกระโดดลงมา
อืม
เป็นเสียงสุดท้ายนั้นที่เธอก่อนสิ้นใจ
อืม
เขาได้ยินกัน จนอยู่กันไม่ได้นะจนล้างจนถึงทุกวันนี้นะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับนะ บอกก่อนเลยว่าเราอยู่กับสถานที่จริงประวัติจริงนะครับนะไม่ได้เมคแต่ใดๆแค่พูดก็ขนลุกแล้วนะครับนะ
เฮ้ยเขาบอกไม่ได้ยิน ทำไมถึง
เช็คเช็คเสียงหน่อยเช็คเสียงในโทรศัพท์หน่อย ได้ยินเสียงไหม
มันก็ขึ้นอยู่นะเนี่ย
มีเสียงไหมครับทุกคน
คนได้ยินไหม
ได้ยินเสียงไหมดันคอมเมนต์บอกทีพี่
ตัวไม้มันก็ขึ้นอยู่นะ
ได้ได้ยินเสียงไหมครับอ่าเดี๋ยวดูคอมเมนต์หน่อยนะ
ได้ยินยังคะได้ยินยังคะพี่
ผมจะได้ผมผมจะได้ไม่พูดฟรีพี่ แล้วเดี๋ยวเราจะได้เดินกันต่อเลยนะครับ
ได้ยินเขาบอกได้ยิน
ได้ยินนะ
อ่ะเดี๋ยวเอาเล่าประวัติอีกรอบหนึ่งดีกว่าเผื่อเมื่อกี้บางคนอาจจะไม่ได้ยิน
อ่ะ ผมขออีกรอบนึงนะครับนะประวัติสถานที่อย่างนี้นะครับนะเป็นอพาร์ตเมนต์ร้างตึกสิบชั้นเป็นหอเก่านักศึกษานะครับนะที่นี่ก็ส่วนมากจะเป็นนักศึกษา ที่เอาง่ายๆเลยนะพี่เป็นสถานที่ใกล้มหาลัยแห่งหนึ่งนะครับนะ เลยมีนักศึกษามาพักอาศัยอยู่ในสถานที่อย่างนี้เยอะจำนวนมากนะครับทุกคนนะ มีอยู่วันหนึ่งนะครับนะมีหญิงสาวที่ถูกแฟนทิ้ง หรือเรียกว่าอกหักคิดสั้นขึ้นไปชั้นด่านฟ้าชั้นสิบแล้วก็โดด ดิ่งลงมาจากชั้นบน ตกลงมาคอหักตายนะครับนะชาวบ้านที่นี่พบเจอเห็นเฮี้ยน
เฮียขนลุก ขนลุกเลย เห็นไหมเลยนะใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะเล่าประวัติอยู่นะใจเย็นใจเย็นเย็นเล่าประวัติอยู่ใจเย็น
เสียงไม่ยินเหรอ
ใจเย็นเย็นเขาได้ยินกันอยู่ใจเย็นเย็น
โอ้ขอเล่าหน่อยนะประวัติก็รู้ประวัติจริงก็เล่าให้เขาฟังหน่อย
ใจเย็นเย็นอย่า แต่ที่นี่บีไม่เคยมาด้วยนะทุกคน บีไม่เคยมาด้วยโคตรน่ากลัว
เดี๋ยว วันนี้นะครับผมบอกก่อนก่อนเลยว่าห้ามพลาดแล้วไม่ได้มีวันนี้นะครับนะ เรามีสองเพจนะครับนะเดี๋ยวมีช่องทางต่อไปด้วยเราจะเดินกันให้ถึงสิบชั้นเลย
เพจอะไร เพจอะไรโอ้ตอนนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยท่านแล้ว
เพจคนผี อ่ะสวัสดี หนึ่งพันหนึ่งร้อย ท่านด้วยนะครับทุกท่านนะครับนะประวัติทราบแล้วนะไม่มีใครถามอีกแล้วนะ แล้วจะถามอีกไหมเนี่ยว่าบีอยู่ไหน
บีอยู่หลังกล้องค่ะ
บีไปไหนเดี๋ยวถามอีก
อืมบีอยู่นี่ค่ะ
อยู่นี่ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว
พร้อมยังทุกคน
อันนี้แชร์เสร็จยัง
กดแชร์เสร็จหมดแล้วดูยอดแชร์อยู่เสร็จหมดแล้วเรียบร้อย
อ่าเสร็จไปแล้วนะ อ่ะ
ตอนนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยท่านแล้วนะคะ
ตอนนี้นะครับนะใครมีดวงดาวสามารถสนับสนุนดวงดาวได้นะครับนะขอบคุณทุกท่านนะครับนะตอนนี้นะครับนะขอยอดแชร์แชร์เท่าไหร่
แชร์ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบ
ทุกคน ผมไม่เดิน
หนึ่งพันหนึ่งร้อยท่านที่แชร์ร้อยหกสิบ
กลับกลับไม่เดินไม่เดินแล้วไปกลับ
ทุกคนฝากแชร์
พี่พี่จะไม่แชร์กันจริงๆเหรอพี่ แชร์ขอกำลังใจคนละหนึ่งแชร์พี่แชร์ผมเดินเลยขอสี่ร้อยแชร์แล้วเริ่มเริ่มเดินเลยพี่สี่ร้อยแชร์
สี่ร้อยแชร์
ขอสี่ร้อยแชร์ได้ไหม
เพิ่มมาสี่
สี่ร้อยแชร์
สี่คน
เพิ่มมาสี่คนขอบคุณครับ
ร้อยหกสิบสี่ค่ะ
น่ารักที่สุดรอดูจริงๆตั้งใจตั้งหน้าตั้งตาดูคือกูจะไม่ทำอะไรแล้วกูจะไม่แชร์ไม่เย่เลยกูจะดูอย่างเดียวคือกูกลัวกูจะดูใช่ไหมพี่ผมเข้าใจพี่แบ่งปันน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะพี่นะแชร์ให้พวกเราหน่อยนะพี่นะ แล้วเดี๋ยวใครอยากได้ ของขวัญรางวัลนี่ท้ายท้ายเพจสองเลยตอนนี้ไปรับชมผีกันก่อน
อ่าเกือบสองร้อยแล้ว
ว่าที่นี่น่ากลัวจริง อ่ะขอบคุณครับอีกนิดนึงแชร์กันก่อนนะอ่ะผมขอสามร้อยก็พอพี่อ่ะเริ่มสตาร์ทสามร้อยแชร์เดี๋ยวเราเริ่มเดินเลยนะพี่
ทุกคนเอาง่ายๆเมื่อกี้ตอนขึ้นมาเดินบันไดอันนี้ไม่ได้ยินไงสงสัยแบบมันเป็นไม่ได้ เนี่ยห้องเนี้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 ย
ตรงนี้เลยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวกูเปิด
ประตูแม่งดังปึ้ง
ห้องสี่ศูนย์หนึ่งนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ
อะไร ไอ้แนทอะไร อุ้ย แนทอะไร แนทอะไร อะไร
ไม่มีเหี้ยเลย
เอาไอ้เหี้ย
แม่งโล่งมึงจะเข้าไปทำไมอ่ะ โล่ง
โอ้ยเหี้ย
เป็นไงหน้าตาเสียไปหมดแล้วเราเนี่ยแหมหลอกนิดหลอกหน่อย
ไอ้เหี้ย
โธ่ สวัสดีครับ
เออ
เดี๋ยวผมเปิดทีละห้องเลยทุกคน เฮ้ยห้องนี้มีตู้อ่ะ
ฮะ
ห้องนี้มีตู้มาถือให้
ไอ้เหี้ย
นำเลย
ใจกูเสียตั้งแต่แรกแล้วมึงก็แม่
เดี๋ยวกันนะพี่เสียงอะไรวะ
ไป
เฮ้ยประตู
ตรงไหน
ประตูเปิดด้วยวะ
ห้องโล่งๆทุกห้องก็จะมีตู้
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็มี ทุกห้องแม่งมีตู้เว้ย พี่ แม่งมีตู้สวัสดี หนึ่งพันสองร้อยท่านนะครับฝากขอจอขอใจตอนนี้เริ่มปาร์ตี้ดวงดาวแล้วนะพี่นะขอบคุณดวงดาวที่ส่งกันเข้ามานะพี่นะขอบคุณครับพี่
ไอแดงเสียงอยู่ไหน
เสียงอะไรอ่ะ
ในนี้ปะวะ
กูไม่รู้กูกำลังจะเปิดแล้วมันมีเสียงอ่ะ ไม่ส่งติ๊กเกอร์นะ เธอเธอออกมาเลยถ้าเธอยังอยู่เธอไม่ไปผุดไปเกิดเธอออกมา บี บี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  บีเงียบๆบีฟังที่ตู้ดิ บีฟังที่ตู้ดิ เบาๆนะบีค่อยๆเบาๆนะ มึงทำอะไรมึงบอกกูก่อนนะเว้ย เออกูรู้กูได้ยินมันมึงอะ ค่อยๆเดี๋ยวเปิดทีละฝั่งเปิดฝั่งนี้ก่อนเลยเปิดฝั่งขวาก่อนเดี๋ยวเปิดฝั่งขวาก่อนเลย เฮ้ยบีเดี๋ยวก่อนนะ
อะไร
ลมในห้องนี้มีลมไหม
ไม่มีโคตรร้อนเลย
ไม่มีลมนะ
ไม่มี
แป๊บนึงนะเหมือนฝาตู้หรือมันมันจะเปิดเปิดปิดปิดว่ะ เดี๋ยวนะ
เอาดิ
พี่ตอนผมผมสังเกต ผมเหมือนมัน พี่ดูดีดิ เฮ้ย เดี๋ยวนะ
เปิดเลย
เปิดเลยบี
เฮ้ย
อะไร
มันเหมือนมีอะไรอยู่ข้างใน มันเหมือนมันขยับอะตู้อะ
มีใครไหม
ขยับออกมามันลั่นนะ
ก่อนถ้ามีส่งเสียงหรืออะไรกูว่าไม่ใช่แน่นอนเพราะที่นี่ไม่มีใครอย่างแน่นอนทุกคน สวัสดี หนึ่งพันห้าร้อย ท่านนะครับขอกำลังใจขอจอขอใจให้เราด้วยนะครับพี่นะ ที่นี่เป็น เป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์
เฮ้ยกูกลัวกูไม่กล้าเปิด
ค่อยๆบีค่อยๆเปิดอ่ะมึงมึงค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดเบาๆเบาๆนะบีเบาๆบีปิดก่อนบีปิดก่อนบีปิดปิดก่อนนะปิดก่อนบีปิดก่อนนะ
อะไร อะไร
บีเปิดใหม่ดิ บีเปิดอีกที
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เหมือนกูจะตาลายหรือตาฝาด ขออีกทีนึงบี เปิดเลย เฮ้ย เฮ้ย
ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยปิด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 
อะไร
ถ้ากูพูดมึงจะเชื่อปะ
เชื่อว่า
กูเห็นเหมือนมี
อู้
เฮ้ย อะไรวะ
ไม่รู้
ใครอะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยสิ่งที่อะไรวะ ใครอ่ะ
ไม่ส่ง กูก็ไม่รู้พี่เหมือน ขอกำลังใจขอคนละแชร์ขอคนละแชร์ เปิดแล้วพี่มาแล้ว
ไม่เอาไม่ เปิดอ่ะ
ปิดปิดก่อนปิดปิด สามสองพร้อมนะทุกคนพร้อมเห็นนะทุกคนพร้อมดูนะเมื่อกี้มันเปิดทุกคนเห็นนะ เฮ้ย หรือแล้วมันเปิดได้ไงวะบี เฮ้ย เดี๋ยวกูขอดูในห้องน้ำก่อน สวัสดี หนึ่งพันหกร้อย ท่านนะครับขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับพี่นะ คนดูบอกว่าเห็นขา
เห็นขาอะไร
เห็นขาอะไรวะ
ขนลุกเลย
ไป
ไอ้เหี้ย
กูตกใจ
ไป เสียงอยู่ในห้องแกเสียงอยู่ในห้อง เสียงอยู่ในห้อง
มึงดูในห้องน้ำดิพี่ มึงดูในห้องน้ำดิ เหี้ยเสียงอะไรออกมาวะ พี่พ่อไอ้เหี้ย กูไม่มีน้อง กูลูกคนเดียว กูไม่เอาน้องมึงมึงเอาไอ้เหี้ย มี มี
กูก็กลัวมึงอย่ากลัวดิ มึงจะกลัวทำไมอ่ะ
ทำไมมันมีเสียงทางหน้าประตูตรงนี้แล้วในห้องน้ำวะ
มึงออกมาดูดิ มันไม่มีแก มันไม่มี
มึงตั้งใจฟังดิมึงตั้งใจฟังดีนะเว้ยบี สวัสดี หนึ่งพันแปดร้อย ท่านนะพี่นะขอกำลังใจ สองพัน บวกบวกค่ำคืนนี้นะพี่นะเรามี ยาวๆ โอ้โหมาเป็นนินดำเลยไปแล้วนี่ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปก่อน ขึ้นบนเลยขึ้นบนเลย โอ้ยจัดลิกก็พังไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ย อุ้ยนี่อะไรอะ
อะไรซากอะไรอ่ะ
นี่อะไรอะ
ซากแมวเหรอ
เฮ้ยหัวกะโหลก
ซากแมว
หัวกะโหลก พี่พิมเพื่อนเราเจอตอนนี้เราเจอหัวสมองเฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรวะ เสียงเหล็ก ใครอยู่ข้างบนน่ะ
นี่ชั้นหกเหรอ
เมื่อกี้คอมเมนต์บอกว่ามีมือจะจับบีว่ะ แต่กูยังไม่เห็นเลยนะ
จับตอนไหนวะ
กูก็ไม่รู้ ไปไป ขึ้นไปต่อทุกคนนี่เราอยู่ชั้นอะไรแล้วเนี่ย
ชั้นหก
ชั้นหกแล้วนะ บีมึงเคยได้ยินห้องหกศูนย์เก้าป่ะ โถมึงไม่เคยดูหนังเหรอ นั่น
เหี้ย
ใครอะ ไปดูเลย ชั้นหกมีอะไรดีๆหรือเปล่า
เหม็นเลยวะ
นั่นมึงได้กลิ่นแล้วใช่ไหม เพราะมันเคยมีคนจรเข้ามานอนแล้ว ตาย ตายแล้วไม่มีใครรู้ก็คือเป็นปีจนเป็นกระดูก น่าจะตรงที่มึงได้กิน มึงได้กินเท่าไหนมึงเดินไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเดินไปดิ
แล้วทำไมไม่นำอ่ะ
กูมึง
มึงจะได้นำอะไรกูรู้มึงกลัวทำไมเล่า
มึงไม่นำอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงเดินมาดิ
โถคนเขามาเพื่อนมึงเนี่ยพันแปดร้อยกว่าคนเนี่ยอย่าไปกลัวสิ
เฮ้ยกูได้ยินเสียง
โอ้ยเหี้ยเสียวหมดแล้วเนี่ย โอ้โหลองก็เสียวเลยที่ผาย อ่าน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยห้องไหนวะ
ก่อนก่อน
ดูดิ เชี่ยแม่งมีตู้ทุกห้องเลยว่ะ เฮ้ย นี่ก็มีตู้ว่ะ น่าเลาะไปขายจริงเลยแม่งน่าช่างกิโล
เฮ้ย
เฮ้ย
ลูกบอล
ใครอยู่ข้างประตู
อืม
ขายมันกิ้งได้ไงวะ เดี๋ยวเข้าไปดูดิ เสียงอะไรวะ ไอ้บี บีมันมีอะไรขายกูเข้ามาบี เฮ้ย มันพุ่งมาเลยว่ะเมื่อกี้ สวัสดี หนึ่งพันเก้าร้อย ท่านนะพี่นะขอขอกำลังใจหน่อยพี่ สองพัน บวกๆหน่อยค่ำคืนนี้เรามียาวๆนะครับพี่นะเราเพิ่งถึงชั้นหกเองพี่อย่าลืมนะที่นี่ตึกสิบชั้นและอย่าลืมว่าชั้นสุดท้ายเป็นชั้นที่นางกระโดดดิ่งลงมา เดี๋ยวเราจะไปยังจุดที่นางดิ่งลงมานะครับนะตอนนี้เราเดินไปไปกันต่อ เอาชั้นนี้ให้ทุกห้องเลยบี
ช่วยหนูด้วย
เฮ้ยบีแป๊บนึงนะ
เห็นไหมวะ
ใครพูดอะไรวะ
อุ้ย
บีกูได้ยินเสียงผู้หญิงอะ
อยู่ตรงไหน
เฮ้ยทำไมประตูมันปิดสองห้องเลยวะ
นี่ทำไมมีมีทูบด้วย
ในตู้ไม่มี
อุ้ย มี
อะไร
มีทูบ
อะไรในตู้
มีเสื้อผ้า
ไปไปออกออกก่อนออกก่อนออกก่อนวิ่งไปวิ่งไป เฮ้ยอะไรวะ บี บี บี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 ไประวังลื่นระวังลื่นระวังนะ เฮ้ยอะไรตายอ่ะ
เหม็นที่อะไรวะ
อะไรตายอ่ะ
เหม็นว่า
เฮ้ยอะไรเน่าอ่ะ บีขึ้นก่อนขึ้นก่อน
เฮียจะอ้วก
อะไรเน่าวะ เฮ้ยอะไรเน่าอ่ะ
เฮ้ยแดนจะอ้วก
อยู่คนเน่ามาก
อุ้ยเล่าจริง
สวัสดีสองพันท่านนะครับ
เอ้ยจะอ้วก
สวัสดีพี่เพื่อนสองพันท่านขอกำลังใจขอ
ไม่ไหว
กดไลค์กดแชร์
ไม่ไหว เป็นอะไรวะ แกเห็นอะไรวะ
ก็กูบอกแล้วว่ามันมีคนจรอ่ะที่เข้ามานอนตายอยู่ที่เนี่ย
โอ้
อุ้ย อุ้ย ตอนนี้เราอยู่ชั้นชั้นอะไรแล้ววะชั้นเจ็ดแล้วเฮ้ย
เฮ้ย ดูดิห้องไหน ห้องนี้ปะ
ใช่ปะวะ เข้าไปดูดิ เฮ้ยอันนี้เหมือนมีเฮ้ย กูเจอรังนกเขาให้แล้ว ปล่อยปล่อยเขาไปปล่อยเขาไปที่นี่เป็นรังนกไม่ยุ่งกับเขา
อะไร บอกว่า
ไม่มีผีแน่นอนมีนก ไม่มีผี ใครตดเขาบอกใครตด
ตรวจที่อะไรนะ
เฮ้ย เปิดเลย ออก ไป ไหนนางที่เขาบอกว่าเธอ
อุ้ย เปิดไม่ออก
อะไร
เปิดไม่ออก
โอ้โหแล้วทำไมตู้บ้านนั้นมันถึงกลับด้านวะบี
ว้า
มันไปปิด ได้ยินใช่ปะ
ได้ยินดูห้องนี้
ได้ยินเสียงเธอใช่ปะ
เฮ้ย
เฮ้ย มึงยังไม่ได้เคาะเลย
กูไม่ได้เคาะ
แล้วเสียงเขามาไงวะ
เสียงเคาะเสียงเคาะ เฮ้ย
มันล็อกเหรอ แล้วมันล็อกแล้วมันเคาะจากข้างในเลยนะ
เออ ไอ้แย่
บี บี
เสียงเคาะแล้วมันร้องจากข้างใน ไอ้แย่
กูขอขึ้นหน่อย ขอหาพ่อมึงเหรอมึงกูต้องเคาะมึงอยู่ข้างในห้องมึงไม่ใช่ห้องกู เป็นผีเหรอ มึงช่วยคนโดนหลอกไม่พอมึงต้องมาช่วยผีอีก น้ำใจมึงนี่งามจริงเลย ไปกันต่อ แม่เปิด มึงช่วยเขาหรือยังอะบี
ช่วยอะไรมันเปิดไม่ได้อ่ะ
กูไม่รู้
พี่
พี่มีอะไรให้หนู ให้พวกเราช่วย
ก็มันเปิดไม่ได้พี่ก็ปลดล็อกให้หนูดิ ฮะ อะไรนะ
กูได้ยินไม่ชัด
เปิดไม่ได้
พูดว่าอะไรวะ พี่
จะมีเสียงร้องไห้ ไอ้นี่แหละเลยแป๊บนึงขอหาก่อนพี่อะ
ห้องนี้มั้งวะ
ใจเย็นๆ
เฮ้ยถ้ามันล็อกอะพี่ ถ้ามันล็อกอะ
ก็ใช่ไงมันล็อก
เธออยู่ข้างในห้องนี้เหรอเธอ เฮ้ย
เดี๋ยวถอยถอยก่อนถอยก่อน
ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน เฮ้ย
เฮ้ย
ตู้เปิด
ดูดิ
ใครอะ เออ
เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
เฮ้ยติดที่อะไรวะ
สวัสดี สองพันหนึ่งร้อย ท่านนะครับขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์หน่อยนะพี่นะ ตอนนี้เหมือนเธอกำลังจะพา บีกูจำได้ว่าห้องเธออ่ะ จะจะมีรูปรูปใหญ่และรูปเล็ก แต่รูปเล็กเหมือนจะอยู่เกลื่อนตามพื้นถ้าเราเจอมึงเก็บไว้แล้วนั่นแหละคือหน้าของเธอ
ไม่เก็บ
ถ้ามึงเก็บได้คือหน้าของเธอมึงเก็บไว้ให้กูหน่อย คนดูจะได้เห็นว่าหน้าเธอเป็นยังไง เขาจะได้รู้ว่าหน้าเธอเป็นยังไงบี เข้าใจ
อืม
ไป ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยพี่ๆเพื่อน นิดนึงนะนี่ห้องเจ็ดศูนย์เก้า
เฮ้ย หมอ
เจ็ดศูนย์เก้า
ทำไม
กูก็ไม่รู้
กูก็รู้ว่ามีอะไร
ห้องเจ็ดอ้าว
เอ้ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันเปิด
ประตูมันเปิดอ่ะ
ใครคะ
ใครเปิดวะ
เจ็ดหนึ่งศูนย์
พี่ พี่เหรอครับ
เจ็ดหนึ่งศูนย์
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวห้องเนี้ย
เฮ้ย
โอ้ย เชี่ย
เอาแล้ว
อะไรวะ
เอาแล้ว
เจ็ดหนึ่งศูนย์ มือแป๊บหนึ่งมีตอนนี้กูสับสนมากเลยอ่ะ
มันล็อก อะไร
กูไม่รู้ว่าเขาดันคอมเมนต์ปั่นประสาทหรือเขากลัวให้เราหลอกให้เรากลัวหรือยังไง เขาบอกมือจะจับมึงอยู่ตลอดเวลา จะมีมือดำๆมีแต่คนเห็นมือ แล้วไม่รู้ว่าเป็นอะไรเห็นแต่กับมึงอ่ะ ใคร
อะไร
ในตู้เหรอบี
ฮะ
มึงไปดูไปเปิดดูดิ
เฮ้ย อีกแล้ว กูอีกแล้ว
มึงต้องเปิด
กูไม่ต้องไปกลัว
เขาให้กำลังใจมึง เอ้ย ใครโดดอะไรแล้วหรือเปล่าวะ
กูกลัวแป๊บนึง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  พี่
พี่
ไอ้ตู้นี้คงไม่มีอะไรเป็นตู้เสื้อผ้าเปล่าๆทุกคน
โอเค
ตู้เสื้อผ้าเปล่า
มึงอย่าไปเปิด เหมือนเขาไม่อยากให้เราเปิดแน่เลยแต่เราดื้อเปิด สวัสดี สองพันสองร้อย ท่านนะครับ
ๆไม่มีอะไรว่างเปล่าทุกคน โคตรใหม่
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้มันมันอาจจะปิดเองมันอาจจะเป็น
มันปิดเองนะมันปิดเองนะ
สวิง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 ปลาสวิงชัวร์
ชัวร์นะไม่ส่งติ๊กเกอร์นะพี่นะเดี๋ยวปิวนะครับ
ชัวร์
ถอยออกมาเลยถอยออกมาด่วนเลยถอยออกมาด่วนเลยถอยออกมาด่วนถอยออกมาก่อน
ทำไม
ถ้ากูพูดมึงจะจะกลัวไหม น่ะมึงอย่าเดินมาใกล้กูดิ
อะไร
ห้องนั้นนะห้องซ้ายอะ เหมือนมีใครชะโงกหน้ามามองมึงมึงลองเดินไปดูให้กูหน่อยได้ไหม จริงๆ
ไอ้เหี้ยมีเสีย
มึงอย่ากลัวดิเนี่ยกำลังใจ
ง
สองพันสองร้อย ท่านเนี่ย
อะไรนะ
พี่ขอบคุณทุกท่านนะครับนะถ้าไม่มีพวกท่านเราไม่มาถึงจุดๆเฮ้ยเหี้ยพ่อมึงตายเหรอไอ้เหี้ย เปิดปิดเปิดไปอยู่นั่นแหละชิบหาย โอ้ย ไป โอ้โหเหี้ยจริงเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยบีระวังเลื่อนระวังเลื่อนบีบีบีระวังเลื่อนบีระวังเลื่อนระวังเลื่อน
เหม็นแล้วเหม็นอีกแล้ว เหม็นเหม็น เหม็นเนี่ยอะไรวะ
ระวังเลื่อนระวังเลื่อนระวังเลื่อน
ไม่กลิ่นไม่มีเลยเว้ย
อ้าว แล้วตอนแรกเราขึ้นมากลิ่นแรงมากเลยนะ
ขึ้นมาโคตรเน่าเลยทุกคน
กลิ่นแรงมาก
กลิ่น อะไร กลิ่นเหมือนนั่นแหละเน่า
กลิ่นเน่ามากทุกคน
กลิ่นเน่าเลยอะ
เป็นนะ
เฮ้ยกลิ่นหายว่ะ
อะไรวะ ใคร ใคร
ดูดิอุ้ย
พี่ใครเอ่ย ไหนพี่ลองคานออกมาให้เราดูหน่อยนะ
เล่นแบบนี้เลย
มา ผมจะเชื่อเลยว่าพี่เหียนจริง
จะเป็นลมนะเนี่ยโคตรน่า
เอาให้ช็อกกันไปเลยนะเนี่ยคนดู สองพันสองร้อย ท่านเนี่ยเอาให้ช็อกกันไปเลย
กูจะช็อก กูจะช็อกก่อน
มึงคานออกมา
กูจะช็อกก่อน
กูเซ็งกูลงกูเลงเลย
กูจะช็อกก่อน
แม่งต้องออกมา นะโม จงปลุกผีตายโหงแล้วตายห่า ผีเจ้าป่าเจ้าท่าและเจ้าทุ่ง
อื มกูได้ยินเสียงอยู่แล้ว
อีกทั้งผีป่าพนาดง อีกทั้งทุกทุกตนในสถานที่แห่งนี้ถ้าหากเฮี้ยนจริงแรงจริง มึงออกมา
ไม่ไม่ออกมาหรอกไอ้เหี้ยอะไร อะไร
เฮ้ยมันมีอะไรจะงอกมา
ช่วงมาตรงไหน
ใช่ปะวะ เนี่ยห้องเนี้ยไอ้เหี้ยกูไม่ได้เล็งห้องนู้นกู มันมาเล็งกูห้องเนี้ย
เอาดี
เออ เหี้ยห้องนี้มีตู้ด้วย มีมึง
ๆตู้มัน
มึงไปดูอีกทีดิตู้นั้นน่ะ
ยังไม่เคยดูเลยตู้เนี้ยเข้าไปกับกู
เร็วเร็วเร็วพี่สองพันขอสองพันสาม
อุ้ยสอดเอ้ย
ห้องนี้
ใช่มันเปิดไหม
มึงล็อกไอ้เหี้ยมึงล็อกกูจะเข้ายังไงเล่า โถ
ก้มดูดิ
ฮะ
ก้มดูดิมีช่องเห็นปะไม่เห็น
โอ้โห มึงให้กูก้มมึงไม่ดูตัวกูเลย
มันเปิดไม่ออก
แม่
ทุกคนมันร้องจากข้างในอ่ะ
มันล็อกจากข้างในไปงั้นมึงไปนู่นต่อเลยมึงไปนู่นน่ะที่กูให้มึง
อะไร มึงเข้าไปก่อนดิ
บีบีบีมึงไปไปดูตู้ดิบี
ทำไมอ่ะมึงไปกับกูดิ
ไม่รู้เออมันไม่มีอะไรหรอกกูแค่มึงไปเดินไปดูกูเคยเดินดูแล้วเว้ยบี มึงเออมึงเออเออกูเคยเดินเดินดูแล้วล่ะ
ดูตอนไหนวะ โอ้แล้วอยู่มุมอับซะเลยไอ้เนี่ยมึงไปกับกูดิ
นั่นแหละมันอับมันเออมันอับ โอ้ยกล้องมัวมาก
อยู่มุมอับซะด้วย
มึงดูที่มีอะไรบ้าง นี่
เหี้ยอยู่มุมอับซะด้วยกูไม่เข้า
มึงกลัวทำไมอ่ะ
มันมันมีเสียง
โธ่มันอาจจะเป็นเสียงไม้ลั่นก็ได้บี
เหี้ยมันมีเสียงจริง
เฮ้ย เฮ้ย
มันมีเสียงจริง
เฮ้ย
มันมีเสียงได้ยินเสียงเดินไอ้ได้ยินเสียงเดิน
มึงได้ยินเสียงอะไรนะ
ได้ยินเสียงเดิน
มึงได้ยินเสียงอะไรนะบี
ข้างนอกปะวะ
มึงได้ยินเสียงอะไรนะ มึงได้ยินเสียงอะไรนะ
ได้ยินเสียงเดิน
เดี๋ยวนะ
เสียงเดินตรงไหน
เดี๋ยวนะ มันมีอะไรคลานออกมาบี
ฮะ
มันมีอะไรคลานออกมา
คานอะไร
เนี่ยจากข้างตู้นะ เฮ้ย
คานอะไรมึงบ้าเปล่าเนี่ยเฮ้ยเหี้ยนี่ไง
นี่อะไร
มีอะไร
ในตู้
มีอะไร
ในตู้
มันมีอะไร
นี่กูยังไม่เดินถึงชั้นสิบบีไปเพจต่อไปไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ย
ทุกคนเดี๋ยวไปรับชมกันต่อที่ขนผีนะครับขนผีนะพี่นะ สองพันสองร้อยท่านเดี๋ยวเคลื่อนย้ายไปรับชมกันต่อที่ขนผีนะครับพี่นะ ขนผีแป๊บนึงแป๊บนึง
เอากูลืมโทรศัพท์
นี่นะพี่นะ